นิทานอีสป เรื่อง กบกับวัว วัวตัวหนึ่งเดินลงไปในบึงที่มีกอกกอยู่เต็ม เพื่อดื่มน้ำ หลังจากที่มันทิ้งตัวลงไปในน้ำอย่างแรง มันก็ไปเหยียบเจ้ากบน้อยตัวหนึ่ง จนแหลกคาโคลน แม่กบหาลูกกบน้อยไม่เจอ จึงไปถามหาจากพี่ชายและพี่สาวของมัน ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเจ้ากบน้อย สัตว์ประหลาดตัวใหญ่มากๆครับแม่ หนึ่งในนั้นพูดขึ้น มันเหยียบน้องกบน้อยด้วยเท้าอันใหญ่โตของมัน ใหญ่แค่ไหนกัน แม่กบร้องถาม พลางพองตัวขึ้น ใหญ่แค่นี้ได้ไหม โอ้ ใหญ่กว่านั้นมากครับ พวกมันร้องขึ้น แม่กบจึงพองตัวขึ้นไปอีก มันไม่มีทางใหญ่ไปกว่านี้แน่ๆ แม่กบพูด แต่พวกลูกกบพากันบอกเจ้าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ มันใหญ่กว่านั้นอีกมากๆ แม่กบจึงพองตัวให้ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็ท้องแตกตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพยายามทำอะไรเกินตัว